ค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของชนิดของมุม เรามาดู ชนิดที่1นะคะ เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง มุมที่จุดศูนย์กลางก็คือ มุมที่มีจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นจุดยอดมุมนะคะ และแขนทั้งสองของมุมตัดวงกลม มุมตรงเนี้ยก็คือมุมที่จุดศูนย์กลาง ตรงนี้คือจุดยอดของมุม แขนทั้งสองเนี้ยก็คือตัดวงกลมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นมุม AOB นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของมุมนะคะ เขียนไว้ข้างบนตรงนี้ ก็คือมุม AOB นั่นเอง มุมที่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เรียกว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง มุมมันจะอยู่ตรงจุดศูนย์กลางนะคะ ในหนังสือนะคะ เขาอาจจะทำสัญลักษณ์แบบนี้ นะคะ และจากรูปมุม AOB และมุมกลับ AOB แต่ละมุมเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม O นะคะ ที่มุม AOB รองรับด้วย ส่วนโค้ง AB นะคะ
กินก๋วยเตี๋ยว
อันนี้
ไปแล้วจ้ะ
ใครเปิดไมค์
อร่อย
ใครเปิดไมค์ อันนี้คือส่วนโค้ง AB นะคะ ตรงเนี้ย อันนี้เรียกว่าส่วนโค้ง AB รองรับมุม AOB นะคะ และก็มุมกลับ AOB รองรับด้วยส่วนโค้ง AXB นะคะ สัญลักษณ์ส่วนโค้ง AXB ก็คือ เส้นนี้นะคะเนี่ย ส่วนโค้ง AXB รองรับมุมกลับ ของ AOB นะคะ ต่อไปมุมที่2 มุมในส่วนโค้งของวงกลม มุมในส่วนโค้งของวงกลมก็คือ มุมที่มีจุดยอดมุมอยู่บนวงกลม และแขนทั้งสองของมุมตัดวงกลม มุมที่มีจุดยอดมุมอยู่บนวงกลม นี่ไง จุดยอดมุมอยู่บนวงกลมก็คือตรงนี้ อันนี้เรียกว่ามุมในส่วนโค้ง แขนทั้งสองตัดวงกลม นะคะ มุมตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นมุม ACB ใช่ไหมคะ ก็คือมุมในส่วนโค้งของวงกลม รองรับด้วยส่วนโค้งอะไร รองรับด้วยส่วนโค้ง AB นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง AB ก็คือส่วนโค้งตรงนี้ ตรงนี้ผิดนะเนี่ย นักเรียนแก้ให้หน่อยนะคะ เป็นรองรับด้วยส่วนโค้ง AB นะคะ สัญลักษณ์ส่วนโค้งให้ด้วย ต่อไปมุมที่3 มุมในครึ่งวงกลม ก็คือมุมที่มีจุดยอดมุมอยู่บนวงกลม และแขนทั้งสอง ของมุมผ่านจุดปลายทั้งสองของเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นหนึ่งนะคะอันนี้ BC เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ มุมมันก็อยู่บน จุดยอดมุมมันก็อยู่บนวงกลม แต่ว่าแขนทั้งสองอ่ะมันจะตัดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางพอดี เนี่ยนักเรียนเห็นปลายเส้นผ่านศูนย์กลางจุดเหลืองๆนี้ไหมคะเนี่ย จุดเหลืองๆแขนทั้งสองของมุมเนี้ยมันจะตัด ปลายเส้นผ่านศูนย์กลางพอดี อันนี้เรียกว่ามุมในครึ่งวงกลมนะคะ ก็คือมุม BAC ก็คือมุมในครึ่งวงกลม มันจะต่างกันกับมุมในส่วนโค้งนะ มุมในส่วนโค้งแขนทั้งสองมันตัดวงกลมเฉยๆ แต่ว่ามุมในครึ่งวงกลมแขนทั้งสองมันจะตัดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ซึ่งมุม AOB เนี่ยรองรับด้วยส่วนโค้ง BXC ส่วนโค้งตรงนี้นะคะ BXC ทำสัญลักษณ์ส่วนโค้งให้หน่อยนะคะในชีต นี่ ต่อไป เรามาดูทฤษฎีบทตรงนี้ มุมในครึ่งวงกลมมีขนาด 90 องศาหรือ 1 มุมฉาก นี่ มุมในครึ่งวงกลม เพราะว่าแขนทั้งสองมันตัดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย เห็นแขนทั้งสองไหมคะเนี่ย ตัดปลายเส้นผ่านศูนย์กลาง ตรงนี้มีขนาด 90 องศา อันนี้ก็เหมือนกัน 90 เป็นมุมในครึ่งวงกลม อันนี้ก็มีขนาดเท่ากับ 90 องศานะคะ ทฤษฎีต่อมาในวงกลมเดียวกัน มุมที่มีจุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น 2 เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน พูดง่ายๆเลย อันนี้มันเป็นมุมในส่วนโค้งใช่ไหมคะ มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุมในส่วนโค้ง หมายความว่าถ้าตรงนี้มีขนาด 10 องศา มุมที่จุดศูนย์กลางก็จะมีขนาด 20 องศา ก็คือมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุมในส่วนโค้งนะคะ ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ เนี่ยจะสังเกตว่ามุม ACB รองรับด้วยส่วนโค้ง AB มุม AOB ก็รองรับด้วยส่วนโค้ง AB นะคะ ดังนั้นมุม C ตรงเนี้ย กับมุม O ตรงเนี้ย มุม O จะมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุม C นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าอันนี้ 20 องศา มุม O ตรงเนี้ยจะมีขนาด 40 องศา เพราะว่ามันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ มุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็น 2 เท่าของมุมในส่วนโค้งนะคะ อันนี้เหมือนกัน ถ้าอันนี้เป็น 15 ตรงนี้ก็จะเป็น 30 องศาประมาณนี้นะคะ อันนี้ครูแค่สมมุติให้ดูนะคะ ต่อไปทฤษฎีต่อไป ในวงกลมเดียวกัน มุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากัน อันนี้มันเป็นมุมในส่วนโค้งเหมือนกันนะคะ มุม B กับมุม D แล้วมันรองรับด้วยส่วนโค้ง AC เหมือนกัน ถ้ามุมนี้มีขนาด 30 องศา มุมนี้ก็ต้องมีขนาด 30 องศาด้วย อันนี้เหมือนกัน ถ้ามุมนี้มีขนาด 40 องศา มุมนี้ก็ต้องมีขนาด 40 องศาด้วย เพราะว่ามันเป็นมุมในส่วนโค้งและรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันเนี่ย AC เนี่ย AC มันรองรับมุม D ใช่ไหมคะ แล้วก็ AC มันก็รองรับมุม B เหมือนกันเนี่ยนะคะ รูปสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ วงกลม เป็นรูปเลขาคณิตบนระนาบ แต่ละจุดบนรูปเลขาคณิตนี้อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งบนระนาบเดียวกันเป็นระยะเท่ากัน เรียกจุดคงที่นี้ว่าจุดอะไรคะ จุดศูนย์กลางใช่ไหมคะ เรียกว่าจุดศูนย์กลาง และเรียกระยะที่เท่ากันว่ารัศมีนะคะ เมื่อแบ่งเส้นรอบวงของวงกลมออกเป็นสองส่วน ในกรณีที่ส่วนโค้งทั้งสองยาวเท่ากันจะเรียกส่วนโค้งแต่ละส่วนว่า ถ้ามันยาวเท่ากันนี่ ถ้าส่วนโค้งแต่ละส่วนยาวเท่ากันก็จะเรียกส่วนโค้งทั้งสองส่วนนี้ว่าครึ่งวงกลมนะคะ ต่อไปจะเรียกส่วนโค้งที่ยาวกว่าว่าส่วนโค้งอะไร ส่วนโค้งใหญ่ใช่ไหม แล้วก็เรียกส่วนโค้งที่สั้นกว่าว่าส่วนโค้งน้อยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็คือส่วนโค้งใหญ่ อันนี้ก็คือส่วนโค้งน้อยนะคะ อันนี้เป็นส่วนโค้งน้อยเป็น A B B นะคะ ส่วนโค้งใหญ่เป็น A C B นะคะ ส่วนโค้งใหญ่ AB เขียนแทนด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้ส่วนโค้งใหญ่ AB เขียนแทนด้วย AB แล้วก็สัญลักษณ์ส่วนโค้งอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนโค้งน้อย AB ก็เหมือนกัน เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาอาจจะให้เติมว่าเป็นส่วนโค้งใหญ่หรือส่วนโค้งน้อยก็ได้ อันนี้คือส่วนโค้งน้อย ครูใส่เป็นส่วนโค้งน้อยเนาะ อันนี้เป็นส่วนโค้งใหญ่ เราจะเขียนเป็น ACB ก็ได้นะคะ อันนี้เป็น ADB ต่อไปมุมที่จุดศูนย์กลางคืออะไร ก็คือที่เราพูดไปก่อนหน้า ตรงนี้คือมุมที่จุดศูนย์กลางใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนอันนี้ลงไป มุมที่จุดศูนย์กลางก็คืออะไรคะ มุมที่มีจุดศูนย์กลางของวงกลม เป็นจุดยอดมุม และแขนทั้งสองของมุมตัดวงกลม นะคะ นักเรียนดูวงกลมวงนี้ วงกลม O จากรูปมุม IOJ รองรับด้วยส่วนโค้ง ตรงนี้คือมุม IOJ รองรับด้วยส่วนโค้ง IJ นะคะ และมุมกลับ IOJ มุมกลับ อันนี้คือมุม IOJ มุมกลับ IOJ ก็คือมุมนี้ ตรงเนี้ยค่ะนักเรียนเอาใหม่ ตรงเนี้ยคือมุม IOJ นี่ ตรงเนี้ยคือมุม IOJ อันนี้คือส่วนโค้ง IJ ที่รองรับมุม IOJ มุมกลับ IOJ ก็คือมุมนี้ นี่ มุมนี้คือมุมกลับ IOJ ซึ่งมันรองรับด้วยส่วนโค้งอะไรคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง ILJ ILJ รองรับด้วยส่วนโค้ง ILJ นะคะ ต่อไปมุมในส่วนโค้งของวงกลมคือ มุมในส่วนโค้งของวงกลมคือ มุมที่มีจุดยอดมุมอยู่บนวงกลม มุมที่มีจุดยอดมุม อยู่บนวงกลม และแขนทั้งสองของมุมตัดวงกลม ตัดวงกลมนะคะ จากรูป มุมอะไรเป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลม ก็คือมุม M Q N ใช่ไหมคะ มุม MQN เนี่ย มุมตรงเนี้ย ก็คือมุมในส่วนโค้งของวงกลม O ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้งอะไร รองรับด้วยส่วนโค้ง MPN นะคะ เนี่ย นักเรียนเห็นมุมตรงนี้ไหมเนี่ย มุมตรงเนี้ย ซึ่งมันมีส่วนโค้งตรงเนี้ยรองรับอยู่นะคะ ต่อไปในกรณีที่มุมในส่วนโค้งของวงกลมมีแขนทั้งสองของมุม ผ่านจุดปลายทั้งสองของเส้นผ่านศูนย์กลาง จะเรียกมุมในส่วนโค้งของวงกลมนั้นว่ามุมอะไรคะ เรียกว่ามุมในครึ่งวงกลมนะคะ อันนี้คือมุมในครึ่งวงกลม จากรูปอะไรเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม O คะ จากรูปเนี้ย จากรูปตรงเนี้ย อะไรเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม O ก็คือ RT ใช่ไหม ส่วนของเส้นตรง RT เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม O และมีอะไรเป็นมุมในครึ่งวงกลมคะ ก็คือมุม RST มุม RST เป็นมุมในครึ่งวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้ง RUT นะคะ ต่อไปจากวงกลม O ที่กำหนดให้นักเรียนบอกชื่อของมุมและส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้นๆ กำหนดให้มุมที่จุดศูนย์กลางเขาให้หามุมที่จุดศูนย์กลาง มีมุมอะไรบ้าง มุมที่จุดศูนย์กลางก็คือมุมมันจะอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง ซึ่งจุดศูนย์กลางก็คือตรงนี้ มุมแรกมุมนี้ มุม AOD ใช่ไหมคะ ส่วนโค้งที่รองรับมุม AOD ก็คือส่วนโค้งตรงนี้ AD ต่อไปมุมไหนอีกที่เป็นมุมจุดศูนย์กลาง มุมนี้ค่ะนักเรียนนี่ มุมนี้เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ก็คือ COD COD ส่วนโค้งที่รองรับมุมนี้ก็คือ CD มีมุมไหนอีก มุมนี้ได้ไหม มุมที่เป็นมุมใหญ่ๆเลยเนี่ย ที่เป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ก็คือมุมอะไรคะ AOC ใช่ไหม มุม AOC มุม AOC รองรับด้วยส่วนโค้งอะไร ส่วนโค้ง ADC และมุมกลับ มุมกลับ AOC ก็คือถ้ามุม AOC เราเอาฝั่งนี้มุมกลับก็จะอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้ รองรับด้วยส่วนโค้ง A B C มีมุมไหนอีกที่มันอยู่จุดศูนย์กลาง ก็หมดแล้วใช่ไหมคะ มีแค่นี้ ต่อไปอันนี้ จงบอกชื่อส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวงกลม O มุมที่จุดศูนย์กลาง มุมไหนเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางบ้าง ให้นักเรียนบอกชื่อมา มุมไหนบ้างคะ มุมที่จุดศูนย์กลางก็คือ จุดยอดมันจะอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง มุมไหนเอ่ย มีมุมไหนบ้าง
AOB ค่ะ
AOB อะไรอีก AOB ตรงนี้เราเอาไปแล้ว มีอันไหนอีก มีอะไรอีกคะ
BOC ค่ะ
BOC ตรงนี้ แล้วมีอะไรอีก มุม นี้ได้ไหม เป็นมุมตรง AOC ใช่ไหมคะ แล้วก็มุมกลับ AOC เนาะ หมดยัง หมดแล้ว ต่อไปมุมในครึ่งวงกลม มุมในครึ่งวงกลมคือมุมไหน นักเรียนต้องดูแขนมันว่าแขนมันน่ะ แขนทั้งสองข้างของมุมนั้นน่ะ มันจะตัดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางพอดี มีเส้นนี้ที่ลากขึ้นมาตรงนี้ กับมีเส้นนี้ที่ตัดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางลากขึ้นมาตรงนี้ ก็แสดงว่าเป็นมุมนี้ มุมนี้เรียกว่ามุมอะไรคะ เรียกว่ามุมอะไรเอ่ย เนี่ย มุมเนี้ย เรียกว่ามุมอะไรคะ A อะไร A D C ใช่ไหม มุม A D C มีมุมไหนอีก ที่มีปลายตัดผ่าน ที่มีแขนทั้งสองข้างตัดผ่านปลายเส้นผ่านศูนย์กลางคะ มีมุมไหนอีก มีไหม มีอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม หมดแล้ว ต่อไปหามุม มุมในส่วนโค้งของวงกลม มุมในส่วนโค้งของวงกลมเนี่ย ก็คือแขนทั้งสองตัดวงกลมใช่ไหมคะ มีมุมไหนบ้าง มุมนี้ได้ไหม มุมนี้ได้ไหมคะ ได้ B D C นักเรียนบอกครูอีก มีมุมไหนอีกบ้าง มุมนี้ได้ไหมเนี่ย มุมนี้ก็ได้อะแขนทั้งสองมันตัดวงกลมที่จุด A กับจุด B ใช่ไหมคะ เป็นมุม A D B มุมนี้ได้ไหม มุมนี้ได้ไหม ได้นะคะ เป็นมุม D A C มุมใหญ่ๆตรงนี้ล่ะได้ไหม ก็ได้นะคะ เป็นมุม D A B มุมนี้ได้ไหม มุมนี้ได้นะคะ เป็นมุม A B D นะคะ เอาแป๊บนึงนะ ABD แต่นักเรียนจะเอามุมแค่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ตัดวงกลม มันตัดแค่จุด A แต่ว่าจุด O ไม่ตัดวงกลม ดังนั้นมุมนี้จะไม่เป็นมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ แล้วมีมุมไหนอีกที่ครูยังมองไม่เห็นมุมนี้ได้ไหม A C D นะคะ มุมไหนอีก หมดยัง ADC ADC ก็เป็นได้นะ ต่อไปส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลาง มุมไหนเป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง มุม ADC ใช่ไหม ADC ADC คือมุมนี้ นี่ ดังนั้นแขนมันมาจุดที่จุด C กับจุด A ใช่ไหม นักเรียนก็ลากดูตั้งแต่จุด C มาจุด A ก็จะเป็นส่วนโค้ง ABC ใช่ไหมคะ เนี่ยมันผ่านจุด B ด้วย เป็นส่วนโค้ง ABC ที่รองรับมุม ADC นะคะ มุมที่จุดศูนย์กลาง เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันมุมในครึ่งวงกลม เอาใหม่ เอาใหม่นะ ส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลาง เอาใหม่นะ มุมที่จุดศูนย์กลางคือมุมนี้ ส่วนโค้งที่รองรับก็จะเป็น BC ใช่ไหมคะ ต่อไปมีมุมไหนอีก เดี๋ยวครูเขียนเรียงตรงนี้เลยก็ได้ AOB มุม AOB เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง รองรับด้วยส่วนโค้ง AB มุม BOC BOC รองรับด้วยส่วนโค้ง BC มุม AOC AOC รองรับด้วยส่วนโค้ง A AOC ถ้าสมมติ AOC ตรงนี้ รองรับด้วยส่วนโค้ง ADC นะคะ ADC ต่อไปมุมกลับ มุมกลับ AOB รองรับด้วยส่วนโค้ง ABC นะคะ ต่อไปส่วนโค้งที่รองรับมุมในครึ่งวงกลม มุมในครึ่งวงกลมก็คือมุม D ตรงเนี้ย เส้นนี้คือเส้นที่รองรับก็คือ A B C ใช่ไหมคะ ส่วนโค้งที่รองรับมุมในส่วนโค้งของวงกลม อันนี้มุมในส่วนโค้งของวงกลม เดี๋ยวครูจะไล่ตามที่เราเขียนมุมในส่วนโค้งเลยนะคะ มุมแรกคือมุม BDC BDC อันนี้รองรับด้วยส่วนโค้ง BC ต่อไปมุม ADB ADB ก็คือมุมนี้ รองรับด้วยส่วนโค้ง AB ต่อไปมุม DAC DAC คือมุมนี้ รองรับด้วยส่วนโค้ง DC ต่อไปมุม DAB DAB ก็คือมุมใหญ่ๆตรงนี้ รองรับด้วยส่วนโค้ง BCD ต่อไปมุม ABD ABD รองรับด้วยส่วนโค้ง AD ต่อไปมุม ACD ACD ก็คือมุมนี้ใช่ไหมคะ รองรับด้วยส่วนโค้ง AD ซึ่งเราเอาไปแล้ว AD นะคะ รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันกับมุม ABD กับมุมนี้ มันรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะ เสร็จแล้ว ให้นักเรียนไปจำมุม สามมุมมานะคะ ก็คือมันจะมีมุมที่จุดศูนย์กลาง มุมในส่วนโค้งของวงกลม มุมในครึ่งวงกลม ว่าแต่ละมุมเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ อันนี้มุมที่จุดศูนย์กลาง มุมจะอยู่ตรงจุดศูนย์กลาง มุมในส่วนโค้งของวงกลม มุมจะอยู่บนวงกลมนะคะ แล้วก็แขนทั้งสองตัดวงกลมนะ ส่วนมุมในครึ่งวงกลมก็คือจุดยอดมุมจะอยู่บนวงกลม แล้วก็แขนทั้งสองเนี่ยตัดปลายเส้น ผ่านปลายเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เดี๋ยววันนี้เช็คชื่อก่อน ยกมือค่ะ ใครไม่ยกคุณไม่เช็คให้นะ เลขที่1มา2มา เลขที่3ยกมือค่ะ เลขที่4ขาดนะ5 6 7 8 9ไปไหน10 11 12 13 14 15 16 17ไปไหนคะ ภัทรพลเนาะ ณัฐภาส18ธนกรมา19เป็น20ใช่ไหมกิติยา กิติยามา รุจิลามา ธนัท มา วิภสรมา วชรพรมา พัส พศรมา พีรวิทย์มา ศิวกร ศิวกรไม่มาเนาะ ศิวกรนี่ยังมีตัวตนไหมนักเรียน ศิวกร บุตร นภา ดิสนีย์ ดิสนีย์มาไหม ดิสนีย์ไม่มาเนาะ ดิสนีย์ไม่มา อภัสรา อภัสรามาไหม เลขที่เท่าไหร่เนี่ย มันดูสับสน ไม่มานะ อภัสรา มาวิน มาวินมา พินทองมา ปว ริสามา กิติมามา อ่ะ โอเค เดี๋ยวส่งไฟล์ให้นะคะ ใครที่ งานในช่องไหนที่ครูยังไม่ติ๊กถูกให้กรุณา อัพงานลงในอัลบั้มให้เรียบร้อยภายในเวลาที่ครูกำหนดนะ เพราะว่า ถ้าครูตรวจ ถ้าส่งหลังจากนั้นนะครูจะไม่ตรวจให้แล้วนะคะ ครูบอกให้ส่งภายในวันศุกร์ใช่ไหม ก็คือวันนี้ ส่งให้เสร็จภายในวันนี้ วันเสาร์ครูจะตรวจ แล้วใครส่งหลังจากนั้นก็คือไม่ได้คะแนนแล้วนะ วันนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วเดี๋ยวนักเรียนวางสายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ